เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เดินทางกลับประเทศไทย หลังปฏิบัติศาสนกิจ เจริญศาสนสัมพันธ์ครั้งประวัติศาสตร์ ณ ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาตามเวลาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ที่ท่าอากาศยานนานาชาติคิงคาลิด กรุงริยาด นายดามบุญธรรม เอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงริยาด ประเทศซาอุดิอาระเบีย ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สถานทูตประจำกรุงริยาด ถวายการต้อนรับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และคณะสงฆ์ไทย เดินทางกลับจากศาสนกิจ เจริญศาสนสัมพันธ์ โดยการเชิญจากองค์การสันนิบาตมุสลิมโลก ระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 มกราคม 2568 จากนั้นเวลา 11 นาฬิกา รับถวายภัตตาหารเพล ณ ท่าอากาศยานนานาชาติเมืองเจดดา โดยมีนายอดิศร สิทธิการ รักษาราชการแทนกงสุลใหญ่ ณ เมืองเจดดา ตลอดจนข้าราชการ เจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ ณ เมืองเจดดา ถวายการต้อนรับ สนทนาธรรม และรับของที่ระลึกจากเจ้าประคุณสมเด็จ ก่อนคณะสงฆ์เดินทางกลับประเทศไทย โดยสายการบินซาอุดีแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ HB848 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 23:35 น. ตามเวลาในประเทศไทย